สนับสนุนโดยแคบิวแชมพูปิดผมขาว ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากอุ้ยอันโอสถ แก้ไข้ แก้ร้อนใน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับเข้าสู่ Morning Nation นะครับ กับช่วงพิเศษของเรานั่นก็คือนันทขว้าง Talk Alive พี่เกียงนันทขว้างอยู่กับเราแล้ว สวัสดีพี่เกียงครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวกีฬาข่าวแรกนะครับ
ะ
ครับ
วันนี้รายการเรามีของมาแจกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ต้องให้น้องๆช่วยกันพูดนิดนึง
โอ้โ
โอ้
นี
ห่
ให้ดูนะครับ
ฮะ
ก็สปอนเซอร์รายการเราคือแคบิวนะครับ
ค่ะ
วันนี้เขามีของมาแจกเดี๋ยวผมให้ดูสัก
ครับ
สามสี่ อย่างนะครับ สาวสาว
เต็มถุงเลยนะแน่นเลยนะ
สาวสาวสาวๆอาจจะเก่งกว่าอ่ะอันนี้ให้ให้ให้เฟรมแนะนำนะครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ให้คุณตะดูซิมันคืออะไ
ครับ
ทรีทเมนต์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะได้เลย
ร ขอโทษคุณทุกท่านนะครับอันนี้กิ้งไปเลย
ช่วยบำรุงผมให้สวยแน่ ๆเลย
ครับโอ้โ
อันนี้
ครับ
ห
ฟุกนะครับนี่นะครับ
น้ำมันดอกสึบากิ
คือ กระเป๋าอันเนี้ยนะครับมีสินค้าหลายอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของแคบิว
อ่าใช่ ก็คือจะจะแจกคุณผู้ชม
ใช่นะครับ แจกห้ารางวัลนะครับ
อืม
อ๋อ
รางวัลเรากระจายกันไปทั้งหมด ห้า กระเป๋านะครับ แต่ว่าวันนี้ขึ้นมากระเป๋าเดียวเพราะกระเป๋ามันใหญ่เนี่ยแบกแล้วมันก็หนักมากนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วในกระเป๋าก็จะมีของเหล่านี้ในมือของพวกเรา
โอ้
ยังมี
อ๋อ ของผมเป็นสครับนะ
นี่ ยังมีผ้าเช็ดตัวอีก
โ
ครับ
ผืนใหญ่ๆนี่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 
ห นี่ให้คุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมดู
นี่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 
อ่ะอย่างในมือของผม
เยอะ
นี่นี่นี่
นี่เป็นเป็น
มาก
นี่นี่
ครีมบำรุงผมนะครับ อันนี้ดีมาก
เ
อันนี้แชมพู
นี่นะครับ
ออ
ของพี่แชมพู
อันนี้เป็นทรีทเมนต์
เรามาแจกกันนะครับ
คือเราไม่ได้แจกรางวัลแบบนี้นะ แจกเอาไปทั้งกระเป๋าเลย
โอ้โ
ใช่นะครับ
โอเ
กระจาย
ห
ค
กระจายกันไปนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเรามีห้ารางวัลนะครับ
ค่ะ อืม
คำถามไม่ยากนะครับคำถามฟังดีๆนะ
ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิงได้มีความเท่าเทียมเราไม่ทายกีฬามันจะยากสำหรับบางคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หนังออสการ์นะครับ หนังออสการ์คือหนังที่ชนะเลิศรางวัลออสการ์หนังยอดเยี่ยมนะครับ เรื่องอะไรนะครับ ที่มีสัตว์เยอะที่สุด
อันนี้ง่ายแล้วเหรอคะพี่เกียร์
<laughs> อันนี้คือง่ายแล้วใช่ไหม
เออ
ง่ายไหม
โอ้โหข้อแรกนะ
โอ้โห
เขาต้องรู้ก่อนเลยว่าหนังออ่สการ์แต่ละปีมีอะไรบ้าง
ใช
ใช
ค่ะ
อ่า
ครั่ บผม ถ้าตอบมา
ก็
Moonlight นี่ฮาเลย อย่างงั้นไม่ใช่แน่นอน
คือต้องคิดสองชั้นน่ะ
แสงจันทร์ใช่ไหม
ช่วงใบในไหมพี่ช่วงประมาณปีอะไร
ผม ผมต่อ
เออ
อะไร
จากคุณตาก็ไม่ได้เพราะว่านะ
ปีไหน
อ๋อไม่ได้เลย
ผมบอกให้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ยากนะคือถ้าผู้ชมเข้าไปใน Google เขียนหนังออสการ์ที่มันชนะเลิศอยู่ใน
ครับ
สี่สิบ ปีนี้แหละ
โห
โอ้โห
เอาพอ สี่สิบ เรื่องลงมาสมมุตินะ
โอเคสี่สิบ
อ๋อ
เสร็จลงมาปุ๊บสมมติ
เรื่องสี่สิบเรื่องมันปีละ เรื่องนะ
The Last Emperor มันจะเป็นหนังเกี่ยวกับสัตว์หรอ
เออ เฮ้ยไม่ยากไม่
เออ
มี
ยาก
ไม่ยาก
คนรู้ใช่ไหมพี่
ไม่ยาก
ไม่
เกียง
ไม่ยาก
ยาก
คือปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่า Parasite
อ่าใช่
อ่าเขาได้
อ่า
Parasite
Best Picture ซึ่ง
เกาหลีใต้เกาหลีใต้
Parasite
Parasite ถ้าอ้างว่า Parasite ก็เป็นสัตว์
เป็นเป็นเป็น
ไม่ได้
<laughs> ตายเลยนะ
เป็น
ไม่ได้
ก็ไม่เยอะอยู่ดี
มันต้องนับเป็น
เออ
เออ
จำนวนในหนังไงใช่ไหม
สัตว์อันนี้นะครับมีประมาณ สิบหก ชนิด
โอ้โ
โอ้เยอะ
โอ
ห
แล้วบ้อกนะครับว่าไม่ใช่ว่ากล้องแพนไปแล้วไปเห็นแบบประมาณว่าฝูงแกะวิ่งผ่านไปประมาณ
จัง
หนึ่งแสนตัวไม่ใช่นะครับ สัตว์มีความหลากหลายนะครับ
ชนิดใช่ไหมคะ
เออ
มีงัวควายแมวหมาผีเสื้อนู่นนั่นนี้นี่บอกใบ้ได้ไปเยอะมากเลยนะ
นี่คือผม
เออ
search แล้วเนี่ย list of best picture winners พี่เกียงผม
เหมือน กัน
ฮะ
search แล้วนะตอนนี้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างเพื่อจะไปไล่ดู
อ่า อ่า
เออ
เลยเนี่
อ่
คุณจะทาย Lost
ยเออ
า
Emperor เหรอ
ค่ะ
ครับ
คุณจะ
ไม่
ฮะ
ทาย Moonlight เหรอจริงๆไม่ยาก
ได้
ต้องตอบภายใน
ไม่ยาก
search หาเลย
เมื่อไหร่คะ
ตอบภายในการไลฟ์สดของเพจเรานะครับแล้วก็คำตอบเนี่ยส่งมาที่เพจของรายการเรานะครับ
เนี่ย
Good Morning Nation นะครับ
ใช
ครับใช่ครับ
่ Good Morning Nation
พอส่งมาเนี่ยแล้วพอไลฟ์กันจบไลฟ์ปุ๊บก็เอาตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าคนแรกนะครับพรุ่งนี้เรามาบอกผู้
เอาพรุ่งนี้เฉลยโอ
ผู้ชนะใช่
อ
เค
อ่
นะครับ
ื
า
อ่ะไปข่าวแรกกันเลยครับก็
ม ครับ
ข่าวแรกไปที่เรื่องของ Kick It Out นะครับเมื่อวานเนี่ยเขามีการแถลงข่าวนะครับว่าได้ตัวของประธานคนใหม่นะครับผู้บริหารระดับสูงคนนี้นะครับเขาชื่อว่าโทนี่เบอร์เน็ตนะครับโทนี่เบอร์เน็ตเป็นคนที่ขึ้นมานะครับจากการเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ใครที่มีการดูถูกดูแคลนหรือว่าเหยียดผิวนะครับในสนามฟุตบอลนะครับก็จะมีการลงโทษนะครับที่หนักมากนะครับโครงการ Kick It Out เนี่ยนะครับทำร่วม